สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ ที่
คิดก็
แดนลึกแดนลี้ลับนะคะ อยู่ตำนานบ้านปอกนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อุตสาชงนะคะ ที่เป็นคาเฟ่อยู่กลางหุบเขาเลยนะคะ อุตสาชงที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินก็เข้าไปดูในเพจก็ได้นะคะ บอกเลยว่าเป็นจุดเช็คอินที่หนึ่งใน อำเภอแม่ออนใช่ไหม
สวยใช่
ใช่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วคือแบบว่า บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกระบะไป นะคะก็อุ้ย
นั่งหน้าไม่ชอบ
นั่งหน้าไม่ได้ค่ะ เมารถนะคะ เนี่ยค่ะน้องจอร์ดนะคะ
ก็เลยต้องนั่งหลัง
แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ น้องปูนะคะ น้องสาวของเรานั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่านั่งรถขึ้นเขาอ่ะขอนั่งข้างหลังดีกว่านะคะ
วิวมาก
ไม่ถนัดนั่งข้างหน้า นะคะ นั่งข้างหลังมีความรู้สึกว่า รอดนะคะ ไม่ร่วงนะคะ ก็จะ
แต่เราจะล่วงรถ
เวียงเวียงหน่อยนะคะทุกคน
กลัวโทรศัพท์ตก
กลัวโทรศัพท์ตกมาก น้องต้องเอาไปทำ vlog
ใช่
เปิดช่อง YouTube ดิ
ของหนูเปิดแล้วไงหนูทำกัน
อะไร
ยังไม่ได้ตัดต่อว่าอยากตัดต่อตอนกลับไป
เสียว
เดี๋ยวหู
เหมือนโดนเป่าหูเลยทุกคน จริง เมื่อคืนพูดเลยนะ เป่าหู
โอ้โห
รู้สึกแบบลมเป่าหูทุกคนค่ะ
แบบมันวิววิวหูอ่ะมันเสียวเสียวอ่ะ
โอ๊ยจะบอกว่า
ขนลุกสุด
ข้างหลังเป็นพระนะคะ พระองค์ใหญ่เลยนะคะ นี่จะให้ดู นะคะ พระเจ้าทันใจนะคะ
นี่ต้องมา
มารอบนี้มาอยู่แต่บนดอยนะคะ ทุกคนไม่ได้ลงไปในเมืองเลย
ไม่ได้ลงไปเลย
นะคะ ก็เดี๋ยวมารอบหน้าเราค่อยไปตะเวนไหว้พระกันนะคะแต่คือตอนนี้เรามาพักผ่อนมารับพลังธรรมชาติกัน
มันน่ากลัว <laughs> นั่งข้างหลังมันวิวอ่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่เวียนหัวเหมือนข้างหน้านะข้างหน้ามันแบบ
ใช่
มันได้มองอะไรกว้างกว่า ข้างหน้ามันเหมือนมันโฟกัสได้แค่ที่เดียว
แต่หน้าผากไปแล้ว
<laughs> โอ้ย
พี่บูมก็ถลายลงไปแล้ว
<laughs> ยันแล้วค่ะหนึ่ง ดูหุบ เขานะคะ
มานั่งนี่ดีกว่าเบียร์
<laughs>
ขอโทษนะคะข้าว
ขอโทษนะคะข้าว คือตอนนี้
วิวดีมาก
คือจะบอกว่า บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนกลางวันก็ยังเย็นอยู่นะคะ ประมาณ 21 องศาเนาะ บ้านปอกนอก นี
อุ้ยเนี่ยกลัวทาง่เนี้ย
อันนี้คือ
ทางลง
จิ้มจุ่มยอดดอยนะคะ ข้างบนนี้เนาะ มาอยู่ที่นี่4 วันแล้วนะคะสำหรับอุ้มมาอยู่4 วันแล้ว แต่ว่าน้องจอร์จมาอยู่จะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ
7 วันมั้ง
7 วันแล้วเนาะมาตั้งแต่วันที่25เนาะแต่ว่าอุ้มมาตั้งแต่วันที่2นะคะ ก็ จะบอกเลยว่าอยู่ดีกินดีมากๆเลย
ยาวนะ จะเป็นเด็กดอยอยู่แล้วนะทุกวันนี้
<laughs> ตื่นเช้ามาก็ไปเก็บกาแฟ นะคะ
ได้กินกาแฟสดๆด้วยเลย
บาริสต้าก็ชื่อสดนะคะ กาแฟก็สดเหมือนกันนะคะ
เอ้ยอย่าพูด
เอ็นดู ตอนกลางคืนเราก็ชิลๆกันนะคะ บนเขาอากาศดีๆนะคะ ประมาณ 12-13 องศานะคะ บอกเลยว่า คือต้องมาจริงๆนะคะ เป็นหน้า high season ที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ เมื่อวานเราไปแม่กำปองเนาะ
โอ้โห
อันนี้ลานนากาแฟ
โอ้
อันนี้บ้านใคร
แต่ไม่ทราบ
อันนี้บ้านใคร
อ๋อเสร็จแล้วเราต้องเดินลงอะไรสักอย่างเหรอ
เหรอเราจอดรถนี่เหรอ โอเคค่ะ ทุกคนถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ร้านกันนะคะ
ตอนนี้ลงจากรถให้ได้ก่อน
เพราะว่า ด้านหน้าอุตสาชงนะคะ ไม่สามารถจอดรถได้นะคะ เพราะว่าเป็นจุดเช็คอินที่คนเยอะมากๆเลย นะคะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องลงรถให้ได้ก่อนค่ะ
ก็ลงรถเลยค่ะ
ได้ไหม
อึ๊บ
พี่จี้โทรศัพท์
เอ้ย โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะทุกคน บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้เข้าใจผิดนะคะว่าถึงแล้ว <laughs> จริงๆไม่ถึงนะคะ มารับคุณแม่นะคะ นี่เรามีบาริสต้า
อายเลยอะ
แล้วเดินลงมาด้วยนะ
ด้วยด้านหลังที่เรา
อายเลยอะ
เดิน
พูดไปเมื่อกี้นะคะ น้องสดนั่นเองนะคะ ที่ชงกาแฟสดให้เราทานตอนเช้านะคะทุกคน เนอะ
อายแบบเมื่อกี้อะ เดี๋ยวเรา
<laughs> นึกว่าถึงแล้วทุกคนค่ะ ยังไม่ถึงนะคะ
แบบคิดอย่างมั่นใจเออลงเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าแบบเดินลงไป
แล้วก็ลงกันหมดเลยแล้วข้างหน้าไม่ลงงงมาก <laughs> จริงๆเขาต้องให้เขาเปิดประตู้ก่อนนะ
แล้วลงไม่ได
เราค่อยลงเนาะ อย่าเพิ่งกระตกกระตากงงมากนะคะ
อายอ่ะ ตัดตัดอันนั้นออกเลยนะ
<laughs> ไม่ตาหรอกอันนั้นน่ะสนุกแล้ว
ไกล
เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านกันใหม่นะคะ ก็ว่ามันต้องลงไปอีกฝั่งนึงไม่ใช่หรอ
ขำเลยอ่ะ
อันนี้คือทะลุกันได้ บ๊ายบาย ดำนิน ดัมมี่
อ๋ออ๋ออ๋อ นั่งข้างหลังมันวิววิวอ่ะ
เสียวเสียวเสียว
<laughs> เกาะดีๆ เกาะแน่นๆแน่นหน่อยนั่นน้องนะ
ดัมมินบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ เดินทางต่อกันค่ะทุกคน อู้ ตอนกลางคืนแหกปากจนอ้อย <laughs> จนเสียงหายกันหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวโอ๊ย
ดูทางสิ โอ้โห
ไม่ชอบทางอย่างนี้เลยอะ
จะบอกว่าอากาศเย็นมาก มีไก่ด้วย
จับต้มเลยปะล่ะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ เราจะไม่ฆ่าสัตว์ Food drink ลานาวายอ๋อลานาวายอยู่ตรงนี้ข้างบนไง อ๋อ มันทะลุกันไปได้หมดเลยเนอะ
พี่คิดว่าถ้าพี่อยู่นี่หลงปะหลงหรือก็หลงอยู่ดี
ไม่หลงหรอก
หรอ
ก็เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา อยู่แถวนี้แหละ หลงก็อยู่แถวนี้แหละ ไม่หายไปไหนหรอก ดูเขากางเต็นท์นอนด้วยอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ข้างบนก็จะเป็นโฮมสเตย์ เป็นรีสอร์ท แล้วก็กางเต็นท์นอน จะเป็นสวน เป็นไร่กาแฟ เอ้า เมื่อกี้ก็ลานนามาพูดนี่คือกลับรถเฉยๆหรอ หรืออะไรงง อ๋อ
อุ้ยตัวขาวน่ารักอ่ะ
อ๋อจะมีป้ายแบบนี้เหมือนกัน งงอ่ะ มันมีป้ายอันเนี้ย งงมาก เมื่อกี้ก็เห็น
โอ้ยไม่ชอบทางอย่างนี้เลยอ่ะ
เน็ตก็หาคำตอบได้แล้วค่ะว่าถ้ามาอยู่นี่ก็คงจะหลง <laughs> หลงแต่ก็วนวนอยู่อย่างเงี้ยวน
เดี๋ยวบอกไม่หลงไง
เราก็มาอยู่แต่ที่พักเราไม่ได้ออกไปไหนเลย ว้าย
มาจะจานอ่ะพี่อุ้มเงียบได้ทุกคน
ตอนนี้กำลังลุ้น ว่าอ๋อนี่ไงลานาวายนี่ไงวันแรกที่เรามานี่คือร้านลานาวายนะคะ
อ้าวจริงเหรอร้านนี้เหรอ
ใช่ โอ้ยบอกเลยว่าเป็นรีสอร์ทที่ สวยมากๆแล้วบรรยากาศดีมาก
ทำไมดูชันยังวะ เฮีย ว่าเราไม่ชอบทางอย่างนี้เลยอ่ะ
ๆโอ้ โอ้โห ก็วนอยู่แถวนี้แหละนะคะ ก็หลงอยู่แถวนี้แหละค่ะ <coughs> หน้าก็จะบานๆหน่อยนะ
คือหน้าเราก็จะดำนะคะกับตอนนี้ เหมือนเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ
เหมือนเล่นไอ้นั่นน่ะไอ้สิงโตเสืออะไรน่ะ
ไอ
ลงน้ำอ่ะ ค่อยๆแล้วก็วูบลงไป
อ๋อ
สวนน้ำอ่ะ
ที่ไปสวนสยามมาแล้วนะ
เออค่อยๆขึ้น ค่อยๆลง
เหมือนแบบกำลังเล่นในเนี่ยรถไฟเหาะอยู่ปะแล้วแบบมันกำลังเลี้ยวตามทาง ถ้าไม่เบรกจะเป็นไงบ้าง ผดผ่องมาก
ออร่าสดเลยอ่ะกล้องนี้สวยมากเลย
ตอนกลับ
เราไม่บอกให้เอาเสื้อกันหนาวมา
เออ ไม่บอกให้ใส่กางเกงขายาวมา
โอ้
คิดได้ตอน
ดูทุกคน
เพิ่งคิดได้อุ้ยมันเย็นมากเลยนะเนี่ย
ใส่มาแค่นี้ เย็นมากค่ะเราจะอยู่ถึงเย็นเลยเหรอ
ชิบ
แน่นอน
หมวกเมอก็ไม่ได้เอามาเลย
อุ้ย
แล้วมาสภาพนี้
แมสก็ไม่ได้เอามา อ๋อเข้าร้านเราก็ใส่อย่างนี้เข้าไปเลยค่ะ กาแฟบ้านปัก
นึกถึงล่องแก่นเลย
อืม จริงหนาวจริงพี่ไปแก่งกระจานมาคือแบบหนาวมาก เล่นน้ำพายเรือแบบโอ้โหไม่กอด อากาศดีมาก บรรยากาศแบบมีหน้าไลฟ์สดนะคะแต่ไม่มีสัญญาณเลย
ไหลก็คงกระตุกอะ
เราก็จะทำเป็น vlog แทนนะคะ เปิดเป็นช่อง YouTube นะ นี่คือบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ใช่หรอ
มาอยู่นี่จะเป็นกำนันแล้วค่ะ รู้จักไปหมดเลยทุกคน โอ้ มันเดินรถได้ทางเดียวใช่ไหม ใช่ไหม มัน
น่าจะ
ใช่แล้วครับ
เดิน อ๋อ อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมมันวน นั่งข้างหลังมันส่ายหัวได้เว้ยอย่างเงี้ยแต่นั่งข้างหน้าแล้วแบบเหมือนต้องเก่ง แล้วก็ส่ายหัวไม่ได้แต่หัวส่ายแทน
เดี๋ยวมึน
หัวข้างในส่ายก็เลยแบบ อ้วก
นั่งมาเลย
โอ้โห
โอ้
น้ำตกยาจ้าจะบอกว่าทางชันมาก
ไม่ชินเลยว่ะ
ดูดิ ดูดิ โอ้ นี่คือน้ำตกนะคะทุกคน น้ำตกที่นี่บอกเลยว่า
เย็นมาก
เย็นมาก
ไม่
เป็นหุบเขา
กล้าเล่น
เออ เออ ไม่บอกให้เอาเสื้อกันหนาวมาละ
นี่คนหนึ่งที่ไม่กล้าเล่นช่วงนี้อะ โหเย็นอยู่นะเนี่ย
หนาวเลยแหละ
พี่อุ้มยังไงสรุป
อะ
เราจะโกนหัวกันไหม
ได
สลับ้มา มาเป็นแม่ชีหนึ่งครั้งเนี่ย
อู้ ทำไมติดใจ TikTok เมื่อวานเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้ของเมื่อวานใช้เครื่อง
เครื่องพี่เมื่อวานเครื่องพี่
400กว่า ไม่ได้เรายิ้มพอเมาแล้วแบบแม่งลงยับอะพี่อุ้ม <laughs> แบบภาพหน้าตัวเองเป็นไงไม่รู้กูไม่สนกูได้ลงก่อนอะ
นั่นไงแล้วมารู้เรื่องว่าแต่พี่จะมา
แล้วพอเปิดมาไอ้เหี้ยสภาพ
คือตัวเองอ่ะเป็นแล้วบอกว่าพี่จะเป็นงงมาก
ตื่นมาคนดูไอ้เหี้ย400แล้วหรอ story อะไร ไม่ต้องหลบหรอกไหนๆเขาก็เห็นหมดแล้ว
บรรยากาศดีอะ
โอ้เย็นเย็นสุดขากลับก็คงจะ
หน้าดูขาวมากเลยในกระจก
รู้สึกว่าแบบ
สวย ปลอมมากเลยอ่ะ นี่ปลอมเลย
แต่เสื้อตัวนี้หนา it's okay ตอนนี้นะโอเคตอนนี้
มันคือร้านไหนร้านเดิมเหรอโอ้ไม่ใช่
ไม่ร้านที่เรามาไงวันที่ขึ้นเขามาตอนแรกแล้วก็ที่รถมันจอดเยอะๆอ่ะ
ใช่เหรอ ร้านที่เรามาครั้งแรก
ผ่านมาแล้ว
ก็คือร้านนั้นเหรอ ทำไมขับวน
เมื่อกี้มันผ่านแล้ว
ก็คือเรามาคนละร้านกันใช่ปะ เชื่อสรุปกูพี่
บนอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้ข้ามภูเขาไปอีกพี่หนาววะ
มีข้ามเกาะไหมอ่ะ
คือประเด็นอะ ไม่ได้ใส่ขายาวไงเพราะเราอะ
ไม่บอกอ่ะ
เออ หนีสั้นเดียว
ชัดนะ
ตอนนี้อยู่ห้วยแก้วนะคะอยู่คนละตำบลกันใช่ไหม
อ้าว แค่เสด็จ
เรากำลังจะไปตำบลเทพเสด็จกันนะคะทุกคนค่ะ
เสียงน้ำตกเหรอ ไม่ใช่
ไกลอยู่นะ
โอ้ไม่ชอบแม่หน่อย
แก้ว
คุ้มป๊อกเก๋า
ไม่ชินเลยอะทางเนี้ย
คำ
พี่อุ้มเรามันแว้นมอไซค์กันสองคนปะคิดว่าจะขึ้นรอดปะเอาแค่เนี้ย
ขึ้นอ่ะรอดแต่ลงอ่ะ ยังไง
หนูขอเดินลงแล้วกัน
บ้านป๊อกคาเฟ่เฮาส์เงียบเหงามาก ก็จะบอกว่า ปางในป๊อกกลาง นี่ครูอยู่ในดินแดนบ้านป๊อกอยู่นะ กำลังสร้าง คือเขามาทำแบบ
เฮ้ยตีหน้าวะ
ข้างบนเป็นวัด
ดอกไม้เมื่อกี้เหรอ
อุ้ย
อะไรวะ
วัดเก่าแก่มาก เฮือนม่วนใจ เอาเฮือนม่วนใจอยู่นี่ก็มีเหรอ
แต่พอร้อนแม่งก็ร้อนเลยนะเอาดิ
โอเคอัดใหม่เดี๋ยว ตอนนี้เรา กำลังเดินทางไปที่
วินี่น้ำตกสวย
อุตสา ชงที่บ้านนะคะ
ลืมแล้วลืมแล้ว
เอเวอร์กรีนนี่ไง
สวยนะ
เอเวอร์กรีน2
โอ้เออเออเออ
โอ้โห นี่บอกเลยถ้าเอารถมาที่นี่คือผ้าบงผ้าเบรกนี่คือแบบ
ไม่เชื่อ
การนงกระไดก็ไม่ได้สักทางอะ
หนูกลิ้งนะเอาดิถ้าเบรกกระทันหันนะ โอ้โหโคตรสูง
เดี๋ยวต้องสูงกว่านี้
พี่โอม
ดูทางค่ะดูทางค่ะ
เออเป็นหัวเลยอ่ะ
ดูทางค่ะทุกคนมันจะสูงกว่านี้อีกค่ะทุกคน ดู
ชอบเลยอ่ะ
อย่ามองกลับหลังเชียว นี่ยังชันขึ้นอีกนะทุกคน
รู้สึกวิว โอ้ my god
โอ้ my god
ไม่สุดเลยอ่ะ
นี่ยังไม่สุดเลย
หนูเนี่ยใจจะขาดสุดแล้วเนี่ย
เล่นรถไฟเหาะไม่น่ากลัวกว่านี้หรอหรือว่าในนี้น่ากลัวกว่า
ไม่โอ้มันไม่ชอบความสูงอะ
ให้โดดไปที่จับสูง
มันเป็น
โอ้ยเสียวท้องเลยประเด็นเนี่ย
ความเสียว
เออ
อ้าว โอ้
กูคิดดูนี่แบบเนี้ย
วีน่ากลัว
คือตอนกลางวันอะโอเคนะแต่ตอนกลาง
คิดด้านหลัง
น่ากลัว
คืนนี่คือแบบ
ขาลงลงไงเนี่ย
ทุกคน
โอ้ย
อย่าหาทำ อย่าหาขับรถขึ้นมาเองนะคะบอกเลยว่าถ้าไม่ชำนาญทางนี่คือแบบว่า ขอมูเตลูแป๊บหนึ่ง
กลัว
<laughs> ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยด้วยเธอสาธุ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
อุ้ย
วีร้อง
<laughs> <laughs> ดูหน้าสดดูหน้าสดนี่คือแบบลุ้นสุดๆเลยนะคะว่า คือแบบ
ไม่กล้า
ร่างกายไม่ไหวแต่ใจสู้มาก <laughs> แต่ละคน
พี่โอ้หันไปดูดิมันวิวอ่ะ
ดูดิดูดิ ทุกคนมันสูงมาก
สูงมากอ่ะ
อุ้ยมันเก่งอ่ะมันบอกไม่ถูกแล้วอ่ะ
นี่รู้ไหมว่านั่งชิวอย่างเงี้ยแต่เท้าเนี่ยจิกมากเลยนะ
ถึงไม่มีอะไรให้จิกนะแต่แบบ เท้าต้องจิก
คือตอนกลางวันเรายังเห็นทางไงตอนกลางคืนเราไม่เห็นทางเลยนะ
อุ้ย
แน่ใจจะลงมาจาก
เฮ้ย
นี่เรากำลังจะข้ามเขากันไปนะคะทุกคนค่ะนี่คือแบบว่าทางชันสุดๆเลยอ่ะเหมือนไปเขา
ไม่ไหวอ่ะ ไม่น่าหนีบผมมาเลยเนาะพี่อุ้มเนาะเอาอย่างงี้ดีกว่า
คิชกูฏมาเลยค่ะทุกคน คือแบบทางชันมาก
โอ้ย
ไม่น่าล่ะถึงไม่เอารถตู้มานะคะเราเอารถ กระบะนะคะ
มันน่าจะไหวกว่า
มา ก็แรงม้ามันก็ขับเคลื่อนเนาะสี่ล้อเลยนะ
ไม่ไหว
ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกว่าด้วยนะ
กูอื้อไหม
แต่ดีนะมีรถมันกระโดดลงได้
คะแล้วก็ บรรทุกคนได้เยอะมากๆเลยนะคะ
เออ
กูอื้อไหม
ไม่อื้อแล้วเนี่ยมันอะไรไม่อื้อหมดแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
มันชา
หาวหาว ถ้าหูอื้อเขาบอกว่าให้หาว
มันถ้ามันไม่ง่วงนอนอ่ะ
อยากจะขึ้นไปอีกเหรอทุกคนดู
จริงเหรอ
แล้วทางต้อง
อยากนั่งหน้าเลยอ่ะ
ไป
ดูค่ะดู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 
นั่งหน้าน่ากลัวก็ดู
อือหือ
เฮ้ยมันอะไร
อัศจรรย์แห่งหุบเขา นะคะบอกเลยว่า ไม่ชำนาญทางไม่ควรขึ้นมาเองนะคะ
ไม่ไหว พี่ผมแล้วดูฝั่งนี้ดิ
เห็นแล้ว
มันวิววิวอะ
เขา <laughs>
คิดถูกปะเนี่ยมันนั่งหลังอะ
เนี่ยนั่งอะไรไม่ได้
เราจะได้ชมธรรมชาติ
จริงอ่ะมันดูข้างหลังดี
อยู่ในรถไม่ได้หรอก
นึกว่าจะถึงแล้วไม่ใช่นะคะไม่ถึงนะคะทุกคน
ไม่ใช่แม่ ตอนกลับ ที่ลานหวด
นี่ไม่ได้หรอก
ตอนกลับนั่งไหนคะ เลือกไม่ได้แล้วแหละมีแต่ผู้หญิงข้างหน้า
อยาก อยากจะเดินกลับอ่ะตอนนี้
<laughs> เดินกลับมีหวังหลงนะ
ไม่เวียนหัวเลยอ่ะ
ดูทุกคนนี่คือพลังธรรมชาตินะคะบอกเลยว่าเขามีชีวิตหมดเลยนะ
ดูข้างหลังดิ
มีเทวดารักษาป่าด้วยนะคะ
เขาทำกระโดดเขาอะ จริงขึ้นเหรอ ทางขึ้นแล้วอ่ะ เดินขึ้นไปได้ไหม
เมื่อวานไปที่บูมากามูรีสอร์ทนะคะก็ บอกเลยว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยแล้วก็ ต้องลองไปสัมผัสเองนะคะ
โอ้ยเวียนหัว
นี่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ บางสิ่งบางอย่างเราก็พูดไม่ได้ เห็นแต่ห้ามพูดนะคะ เข้ามาใน
ป่า
ป่าแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะพูดอะไรอุ้ยฝั่งนี้สวยมาก
เฮ้ยพี่อุ้ม พี่อุ้มพี่อุ้มหนูไม่ไหวจริงๆอันนี้
สวยมาก
เสีย
ไม่สามารถแพลนกล้องให้ดูได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหวข้างล่าง แล้วก็เขาเอาหินมาไว้แบบว่า สวยอ่ะ
มันแบบ
ก็มองด้านนี้สิ เนี่ยมองเนี่ย
ก็เล็กอะให้หันไปทำไมอะ
แหมรถไฟเหาะก็เล่นมาแล้ว
พี่อุ้มมันคนละแนวกันเลยอันนี้มันแบบมันวิววิวมันไม่มีที่แบบรัดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อันนั้น
รักตัวเอง
เออตอนนี้มันรัดตัวเองอันนี้มันจะมีที่แบบโอ้ย
<laughs>
ลุกละ เก่งหมดแล้วนะทั้งตัวเนี่ย
เก่งหน้าท้องเลยเหรอ
เก่งจนน้ำหนักลดอะตอนนี้ เหมือนแบบ เรากั้นแบบตามแรงเครื่องแบบพอแบบเครื่องผ่อนก็คือเราจะ <sighs> โล่งอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนบื้อแล้วก็เบ่ง
เออ จริงอันนั้นหนูเป็นจริง
เราจะลงหมดได้หรือเปล่า
ๆลงแล้วครับว่า ลงก็ดีแล้วนะ
ตอนนี้เราอยู่ห้วยแก้วแล้ว
แต่ทางลงอะดิพี่อุ้ม
ตาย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  ตอนนี้เราลงเขานะคะ เมื่อกี้ขึ้นเขามาเพื่อที่จะข้ามเขาอีกลูกหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้หัวทิ่มแทนนะคะทุกคน
มันขอทีเถอะ พี่เดี๋ยวจริงๆอ่ะ
คือกำลังลงเขา
อ๋อ
ต้องใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียวอะ
อุ๊ยสัญญาณไม่ขึ้นเลยนะตอนเนี้ย
ไม่มีสัญญาณ
ดูดิถูกตัดเลยอะ
โอ้โห บอกเลยว่า สุด ที่สุดอะ
สัญญาณจริงๆนะเนี่ยตอนเนี้ย มันไม่ไหวสัญญาณ มันบอก <laughs> เล็ก
ข่าวไปไหนก็
ก็คือเขา
โอ้ยข้ามอย่างเงี้ยตอนคืนหนาวมาก
หนูไม่โอเคเลยอ่ะหนู น่าจะโอ้ ดูข่าวดูได้เลย <laughs> กลัว
กล่องอะไรวะแบตเตอรี่ memory
โอ้ my god my god
อ๋อ กล่องรองเท้า โอ้โห ทาง
โห
สุดอะ
กลัว เออ
เราขึ้นไปม่อนแจ่มว่าสุดแล้วนะคะ
มาเจออันนี้ก็คือสุดกว่า
สุดมาก
มันยังพอโล่งอ่ะตรงเนี้ย เก่งหน้าท้องสุดวูบ วาบมาก
ที่สี่นี่คือหนาว
แต่ดีนะเมื่อเช้ากินเหล้าไปแล้วแก้วหนึ่งมันก็เลยแบบ
<laughs>
ไม่เท่าไหร่
นิสัยไม่ดีนะคะ โดนวางยาเมื่อเช้าแหละ จะบอกเลยว่า เป็นคนไม่กินเป๊ปซี่ ไม่กินโค้ก คือปกติจะกินแค่น้ำเปล่าแล้วคือ คุณน้องจี้นี่คือนาง บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเป๊ปซี่มาให้กินนะคะ แล้วก็วางยาใส่เหล้าเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าอุ้มมีความรู้สึกว่า มันไม่น่ากินอ่ะ ก็เลยวางไว้ก่อนแล้วพี่รันมานะคะกระดกหมดเลยค่ะ
กระโดกมาเลย
หิวน้ำเมาเลยจ้ะ
สรุปพี่นันโดนวางยา
สรุปพี่รันโดนวางยาแทนนะคะ
อะไรมันก็แบบพอโอเคหน่อยเหล้ามัน มามึนอยู่แล้วไง มาเจอเขาก็คือ สมดุล
แล้วพวกแบบ กินอาหารมาเงี้ยแล้วเหมือน
บอกแล้ว
มองไปมองมา
บอกแล้วเราไม่ควรนั่งหลัง ควรนั่งหน้า
เหมือนกล้วยไปทุกแล้วกล้วยที่กิน
<laughs>
<laughs>
เราเป็นผู้ชายอย่าไปกลัว
เราเป็นผู้หญิง เราผู้หญิงคนเดียวเลยอ่ะในเนี้ย
<laughs> ตอแหลเนาะ
โอ้ยไม่ได้ปะผู้หญิงเหมือนกันนะ
ฟันเหลืองวะเนี่ยทำไมนี่ดูฟันเหลืองจังฟันเหลือง นะ ใช่เอ้ยแปรงฟันมาแล้ว
น่าจะอีกไกลนะคะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วอัดใหม่นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟพิงดอยนะคะ
ตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ด
นี่ อยู่ที่
ถึงอันนี้ถึงของจริงแล้ว
เทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดนะคะทุกคน
อันนี้ถึงของจริงแล้วค่ะทุกคน
ถึงของจริงแล้วนะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูทางนะคะด้านล่างเป็นน้ำตก
เมื่อกี้แค่แกล้ง
นี่นะยังหม่อนเหลืออุตสาหกันอุตสาหจริงเดี๋ยวมีแต่โต๊ะนั่งสามนั่งก็อันนะ
เป็นงานถ่ายด้วย
ไม่
ไม่ดอกจริงเหรอ
เราจะถ่ายเอาแต่
มันน่ากลัวนะพื้น
ไปค่ะ น้ำตกคือสวยมากมากมาก
รถติดค่ะตอนนี้
สวยมาก ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ไปค่ะพี่อุ้มคะไปต่อ
ค่ะ โอเค เรากำลังจะขึ้นข้างบนนะคะ เป็นกาแฟ ร้านกาแฟพิงดอยนะคะทุกคนค่ะ
ซึ่งเหนื่อยมาก
<laughs> เหนื่อยมากนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ยังต้องเดินขึ้นมาอีกนะคะ
ขึ้นอีกไกลไหมเนี่ย
ก็ ขึ้นอีก นู่น
บรรยากาศดีมากทุกคน
อันนี้เป็นจุดเช็คอิน พิงดอย ละ
ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นกันไปแต่ว่าเหนื่อยมากเลย จะต้องทำไงได้